เอ๊ะยังไงจตุพรบอกแก้รัฐธรรมนูญเป็นเกมปลุกยื้อเวลาอยู่นานก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้นะครับเรื่องของการกระแสเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยซึ่งพรรคเพื่อไทยเองนะครับก็เคยพูดเอาไว้นะครับว่าถ้าเข้าไปเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยจะรีบทำการแก้ไขเรื่องรัฐธรรมนูญให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งล่าสุดนี้นะครับก็มีการตั้งคณะกรรมการนะครับศึกษาเรื่องของการทำประชามติและเห็นว่าล่าสุดนี้นะครับบอกว่าจะส่งเรื่องไปที่กกต.นะครับสอบถามนะครับสามประเด็นในเรื่องของการตั้งเรื่องของการตั้งคำถามเรื่องของประชามติและเห็นว่าจะมีการส่งศาลรัฐธรรมนูญซึ่งแน่นอนครับหลายๆฝ่ายนะครับหลายๆคนก็ออกมามองว่าเอ๊ะเรื่องนี้นะครับทางพรรคเพื่อไทยเองนะครับโดยทางคุณภูมิธรรมเองพรรคเพื่อไทยเองในแกนนำเนี่ยนะครับจะเป็นการยื้อหรือเปล่านะครับยื้อเวลาเพื่อให้ตัวเองนะครับได้อยู่ใน รัฐบาลได้นานและเป็นรัฐบาลได้นานซึ่งแน่นอนครับว่าตามที่หลายๆคนตั้งคำถามหรือหลายๆคน หลายๆฝ่ายเนี่ย ตั้งข้อสังเกตว่า วันนี้เป็นเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือเปล่านะครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถึงทำให้พรรคเพื่อไทยสามารถมาจัดตั้งรัฐบาลได้สามารถให้พรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลได้ซึ่งแน่นอนครับถ้าเป็นแบบนั้นพรรคเพื่อไทยจะทำการแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะเพื่อให้ตัวเองหมดอำนาจนะครับก็คงจะต้องพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นฉบับของตัวเองหรือเปล่าเพื่อให้ตัวเองกลับมาครองมีอำนาจเพราะอย่าลืมนะครับว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยถ้าเราต้องพูดกันตรงๆว่าวันนี้ถ้าเกิดจะต้องเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจทุกอย่างเนี่ยโอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะกลับมาเป็นรัฐบาลเนี่ยยากแสนยากแน่นอนเพราะอะไรครับเพราะต้นทุนของรัฐบาลที่ใช้ในต้นทุนของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยใช้ไปหมดแล้วตั้งแต่ ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนหักหลังต่อประชาชนซึ่งแน่นอนครับว่าเรียกว่าเทกันหมดหน้าตักไปแล้วความเชื่อมั่นนะครับที่ประชาชนมีให้กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะเรียกว่าสูญสิ้นไปแล้วนะครับหลายๆคนนะครับก็อย่างที่เราทราบข่าวออกมาบอกแล้วว่าวันนี้นะครับก็ไม่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยแล้วค้านพรรคเพื่อไทยและก็มีอยู่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็ยังมีอยู่อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ยังสนับสนุนพรรคเพื่อไทยอยู่แต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นนโยบายเรือธงเรื่องของแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทก็ไม่น่าจะแจกแจกได้หรือเปล่าอาจจะมีปัญหาหรือเปล่าสุดท้ายแล้วนะครับวิธีการที่ดีที่สุดก็คือจะทำยังไงล่ะครับให้ตัวเองกลับมามีอำนาจได้นั่นก็คือต้องนะครับสร้างรัฐธรรมนูญสร้างเงื่อนไขนะครับเพื่อให้ตัวเองได้กลับมามีอำนาจอีกครั้งหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะรู้สึกเหมือนว่าวันนี้นะครับรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยหรือพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นฉบับของประชาชนแต่พยายามจะยื้อเวลาออกไปเรื่อยๆเพื่อนะครับเป็นข้ออ้างว่ากำลังจะแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องว่ากันไปอยู่ที่ประชาชนนะครับอย่างที่ผมบอกว่าผมก็พยายามที่มาตั้งคำถามมาวิพากษ์วิจารณ์มานำเสนอส่วนใครจะคิดยังไงเนี่ยก็แล้วแต่ประชาชนทุกคนเพราะผมถือถือว่าประชาชนทุกคนเนี่ยมีวิจารณญาณเป็นของตัวเองมีความคิดของตัวเองนะครับการศึกษาข้อมูลต่างๆเนี่ยก็แล้วแต่ใครที่จะมีความคิดเป็นแบบไหนตรงนี้เราไม่ว่ากันอยู่แล้วเอ๊ะยังไงจตุพรบอกแก้รัฐธรรมนูญเป็นเกมปลุกยื้อเวลาอยู่นาน จตุพรชี้แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเกมปลุกยื้อเวลาอยู่นานเชื่อถ้าพรรคเพื่อไทยจะทำจริงก็สำเร็จแล้วแต่ไม่ทำเหตุสวจวนหมดอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรีลั่น ตั้งนะครับสสรมาแก้รัฐธรรมนูญเชื่อมโยงทุกอำนาจมาจากประชาชนย้ำนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองคืนอิสระเสรีให้กับคนหนุ่มสาวยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกหก นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน เฟซบุ๊กไลฟ์ว่าการจุดประเด็นแก้ไขรัฐธรรมนูญมาสองห้าหกศูนย์ กับนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองทุกฝ่ายเป็นเพียงการปั่นเกมยื้อเวลาของพรรคเพื่อไทยจะได้อยู่ในอำนาจได้นานอย่างไรก็ตามถ้ามีความจริงใจต้องรีบลงมือทำให้สำเร็จทันทีเพราะในประเด็นเหล่านี้มีผลงานศึกษาไว้พร้อมสมบูรณ์แล้วคงเหลือแต่การปฏิบัติให้เป็นจริงเท่านั้น นายจตุพรกล่าวถึงความพยายามจะแก้รัฐธรรมนูญหกสิบว่าพรรคเพื่อไทยได้ตั้งรัฐบาลและนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีก็จะ ก็มาจากรัฐธรรมนูญหกสิบเพราะสวส่วนมากเป็นสายแต่งตั้งมาจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโหวตให้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงดังนั้นความกระตือรือร้นเพื่อแก้รัฐธรรมนูญหกสิบจึงเบาบางมากที่จะทำกันขณะนี้เพียงกลเกมซื้อเวลาเท่านั้นความจริงการแก้รัฐธรรมนูญสำเร็จต้องผ่านสองด่านสำคัญคือสวจำนวนหนึ่งในสามในการสนับสนุนและฝ่ายค้านจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นชอบด้วยส่วนการทำประชามติไม่ได้ยุ่งยากเพียงแต่ทำเรื่องสอบถามคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ว่าทำได้หรือไม่ สิ่งสำคัญก็คือวันนี้เพื่อไทยจะรีบแก้รัฐธรรมนูญไปทำไมเพราะประเด็นหลักในการแก้รัฐธรรมนูญอยู่ที่เรื่องของอำนาจสวเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งจะหมดในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกเจ็ด ส่วนประเด็นอื่นยังไม่มีความน่าสนใจดังนั้นการชูประเด็นแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงเป็นเรื่องที่นำมาปั่นเชิงไหวเชิงพริบกัน อีกอย่างนะครับหากเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลจะแก้รัฐธรรมนูญกันจริงจะรอเวลาทำไมสามารถลงมือทำได้สำเร็จแล้วเพราะมีเสียงสวคอยหนุนอยู่ส่วนฝ่ายค้านก็คงจะไม่มีการขวางอย่างแน่นอน นายจตุพรกล่าวว่าถ้ารัฐบาลจริงใจในการแก้รัฐธรรมนูญแล้ว ต้องตั้งนะครับสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสทรเนี่ยมาศึกษาและดำเนินการโดยการแก้รัฐธรรมนูญนั้นต้องเน้นไปทุกองค์กรอ่ะต้องเน้นไปทุกองค์ประกอบการอำนาจเชื่อมโยงของประชาชนให้หมดสิ่งสำคัญสวต้องมาจากการเลือกตั้งจากประชาชนทุกจังหวัดดังนั้นถ้าจริงใจกับประชาชนแล้วอย่าได้เหนี่ยวรั้งอำนาจประชาชนไว้ อีกทั้งเชื่อว่าทั้งการแก้รัฐธรรมนูญการกำหนด การกำหนดแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทและการพิจารณางบประมาณรายจ่าย ปีหกเจ็ดล้วนเอาปัญหาไปสุมอยู่ในปี ล้วนเอาปัญหาไปสุมอยู่ในพฤษภาหกเจ็ดซึ่งเป็นช่วงที่สมสวหมดวาระแต่ยังรักษาการดังนั้น เมื่อการขี้ปมเหล่านี้ออกมาจะเห็นเกมดึงเวลาของรัฐบาลเพื่อไทยและเป็นเกมที่ต้องการนำไปสู่การเปลี่ยนอำนาจใหม่ให้เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมหกเจ็ดสิ่งที่สิ่งนี้ต้องเฝ้าติดตามดูนายจตุพรอ่านเกมการเมืองกรณีหากพรรคก้าวไกลถูกยุบพรรคโดยเชื่อว่าถ้าถูกยุบพรรคจริงขณะเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วพรรคเพื่อไทยจะเดือดร้อนมากที่สุดเพราะเสียงที่เลือกก้าวไกลส่วนมากมาจากฐานเสียงเก่าของพรรคเพื่อไทยดังนั้นจึงต้องชั่งน้ำหนักกันเพราะแรงเหวี่ยงจะเกิดขึ้นกับพรรคเพื่อไทยด้วยเหตุผลนี้พรรคเพื่อไทยจึงต้องยื้อเวลาเป็นรัฐบาลให้นานที่สุด ส่วนการนิรโทษกรรมนายจตุพรกล่าวว่าเป็นเป้าหมายสำคัญ ต้องการให้บ้านเมืองมีความสงบมีสันติแต่ความคิดในวันนี้แตกแยกออกเป็นสองทางคือจะ นิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่กับการนิรโทษกรรมให้ฝ่ายของทักษิณชินวัตรได้ประโยชน์ฝ่ายเดียวหรือไม่ อีกอย่างสถานการณ์การเมืองเปลี่ยนไปมากตั้งแต่การยึดอำนาจปีห้าเจ็ดเป็นต้นมาจนถึงขณะนี้ความชัดเจนว่าฝ่ายก่อความขัดแย้งได้คืนดีกันหมดแล้วไม่มีฝ่ายเหลืองหรือฝ่ายแดงแต่เกิดพลังขัดแย้งใหม่เกิดขึ้นในฝ่ายของคนรุ่นใหม่ที่ถูกข้อหาหนึ่งหนึ่งสองดังนั้นถ้าจะนิรโทษกรรมก็ต้องให้ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ทั่วหน้าความสันติความสงบจึงจะเกิดขึ้น เมื่อความกังวลว่าถ้านิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองแล้วจะกลับมาทำอีกถึงวันนั้นสังคมจะจัดการเองเพราะบรรดาน้องๆที่กำลังเรียนหนังสือหรือจบแล้วหากไม่มีการนิรโทษกรรมก็คงจะติดคุกกันตลอดชีวิตจริงๆเพราะคดีหนึ่งหนึ่งสองจะถูกนับโทษต่อกันเป็นรายคดีไม่ได้นับรวมยิ่งมีคดีมากก็ติดคุกมากตามไปด้วย ก็ต้องบอกก่อนนะครับ อันนี้เป็นเกมการเมืองนะครับที่อ่านว่าวันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยกำลังจะดึงทุกอย่างเนี่ยให้ไปอยู่ในเดือนพฤษภาห้าเจ็ดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าก็เหมือนกับที่บอกว่าวันนี้นะครับเรื่องของงบประมาณรายจ่ายประจำปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ยก็น่าจะไปออกเอาเดือนพฤษภาหกเจ็ดนะครับการแจกเงินก็ไปอยู่ในช่วงนั้นและช่วงนั้นสวก็หมดวาระเอ๊ะมันก็แปลกๆนะครับแล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งแน่นอนครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเองฝ่ายค้านเนี่ย เพื่อไทยเนี่ยก็เป็นฝ่ายค้านแล้วก็มีการศึกษาเรื่องนี้มีการทำเรื่องนี้แต่พอมาเป็นรัฐบาลปุ๊บเนี่ยก็มาตั้งคณะกรรมการศึกษาการทำประชามติอีกเอ๊ะมันคืออะไรที่แน่ๆมันคือการยื้อเวลาหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับเกมการเมืองก็อย่างที่บอกว่าบางครั้งประชาชนอย่างพวกเราเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะรู้หรอกว่าเกมการเมืองลึกๆมันคืออะไรแต่ละคนก็เล่นเกมการเมืองเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองและไม่ได้สร้างผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากเท่าไหร่หรือเปล่าสิ่งไหนที่ประชาชนเป็นประโยชน์สิ่งไหนที่เป็นประชาชนได้ประโยชน์สิ่งนั้นเราสมควรสนับสนุนแต่ก็ต้องดูว่าเอ๊ะมันมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่าอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับประชาชนอย่างพวกเรานะครับต้องนะครับกล้าที่จะตั้งคำถามกล้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์กล้าที่จะวิเคราะห์ด้วยมุมมองของตัวเองอย่ากลัวที่เราจะพูดอะไรอย่ากลัวที่เราจะตั้งคำถามอะไรอย่ากลัวที่เราจะวิเคราะห์อะไรหรืออย่ากลัวที่เราจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรแล้วกลัวทัวร์ลงเพราะถ้าเราไม่กล้าพูดไม่กล้าทำสังคมก็จะเป็นพวกมากรากไปวันนี้นะครับเราทุกคนสามารถที่จะตั้งคำถามได้วิพากษ์วิจารณ์ได้วิเคราะห์ในมุมของเราได้เพราะเป็นสิทธิที่ประหยัดที่ประชาชนทุกคนสามารถทำได้อยู่แล้วฝากเอาไว้นะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ